ว่ายอดมะพร้าวก็อยู่ท้ายๆบ้านครับ ยอดมะพร้าวแต่ว่า ผมก็หันได้ไปเมืองจักเที่ยนะครับ เดี๋ยวเราย่างเมืองพร้อมกันครับผม ยอดมะพร้าวครับคืออีหลีครับผมคือกับ พญานาคอีหลีครับ ชาวบ้านจะมาเมืองเด็กแล้วล่ะครับผม มีหอยแป้งหอยหยังครับ เอามาหาเลขนำกันครับผมขออนุญาตครับผมหาเลขครับ มีผู้ใดเห็นครับผมตา ดีก็ได้ครับผม อยู่ทั้งหัวผมเพิ่นนี่ผมว่ามัน350บ่ครับ กล้องก็ บ่ชัดปานใดครับ ตรงนี้เลข5ครับ เลข5ชัดเลยครับ ในมุมมองอื่นนะครับ เพิ่นขึ้นเลขมึงครับ ขอ2 3ตัวตรงๆหน่อยเด้อปู่เอ้ย แต่มึงนี่ผมว่า891บ่ครับ เลขอยู่ถึงหัวชัดกว่าครับผม ผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมมึงเอาเด้อครับ งวดนี้ครับ เป็น ต้นมะพร้าวน้อยครับผม ตอนแรกขี่รถมาครับ หาบ่เห็น ไปเลาะมันกกมะพร้าวใหญ่บ่แม่นครับ ก็ไปถามเพิ่นใหม่ เลย ขี่กลับมาใหม่อีกครับ ขี่กลับมาแล้วก็เลยเพิ่นบอกว่าอยู่ข้างขวามือ ก็เลยย่างกลับมาครับคืออีหลีครับผม เป็นรูปพญานาคเลยครับ มีงอน คือเป๊ะเลยครับ มันน้อยชาวบ้านมาขอ เลขแล้วนะครับ ผมสิ เข้าไปใกล้ๆให้มึงอีกทีหนึ่งครับผม ตัวนี้ผมว่ามัน350ครับ ใกล้ๆดำๆนี่นะครับ เดี๋ยวอ้อมไปฟังคุณครับผม อันนี้บ่ชัด เลขอาจจะอยู่ฝั่งพี่ครับ ชัดเจนเลยครับผม350ครับผม น่าจะแม่นตัวนี้แหละครับก็ใกล้ๆเลยครับผม หลังจากที่เฮาเมืองแล้วครับผมกา ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมมึงไผมึงกันครับผม ผู้ใดได้เลขกาให้ร่ำๆรวยๆนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามผมน้ำแน่นะครับผม